คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผู้น่ารักทุกคนเลยกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนกับอุดอู Channel ดิ วันนี้มาในเกม ROMA X นะเพื่อนๆนะมาในทุน 2,000 ดองไปเพื่อนๆไป auto ไปสัก50 ทีพอเพื่อน ไป bet 45พอ ไป โอ้ยาวไส้ โอเคเพื่อนก่อนเดินเครื่องแบบเต็มกำลังยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอุดอู Channel โอ้โหยาวแล้วไส้อีกแล้วว่ะเพื่อนว่ะ ช่องอุดอู Channel กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแล้วก็แอดมินตัวน้อยๆนิดนึงนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันต่อไปนะ โอเค อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับเพื่อนๆถ้าครบ200 sub เมื่อไหร่นี่ผมมีแจกแน่นอนครับเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับผม นะ โอเคจัดกันไปเบาๆก่อน bet 45ก่อนนะ โอเค โอเค มาองุ่นไหลมา องุ่นไหลมา ในโรมาเอ็กซ์เรบิตี้นะ โลมาเจ้านั้นเขาก็ยังไม่เปิดนะเพื่อนนะ เอามา ROMA X กันก่อนเพื่อนมันตัดดีอยู่แต่ว่า ผมว่าส่วนมากมันไม่เข้า ฟันสิงโตให้เท่าไหร่ครับแต่ว่า free spin นี่มาเต็มเลยครับ ผมรับรองการันตีเลย <laughs> โอเคมาขยับเบรกกันหน่อยเพื่อนๆ90ไป มับเขาให้มับเขาให้ ไหลๆดิไหลๆดิ ไหลๆดิไหลๆดิ ไหลๆดิ ไหลเข้าไม่ใช่ไหลออกไอ้สล็อตโรมา มา เอาอะไรเอาอะไรอย่างนี้เอาอะไรอ่ะ อย่างนี้เอาอะไรอ่ะเพื่อนเอาอะไรอ่ะ ลายแบบนี้เอาอะไร องุ่นเต็มเครื่องไปดิ ตูตูหน่อยตูตูหน่อยขวานมาขวานมาเยอะ ตูตูหน่อยโอ้สิงโตโอ้โหขวาน ต้องตกแล้วนะครับแบบโล่ต้องตกแล้วครับแบบว่ายาวลักไส้ผมนะครับถ้าไม่ตกนี่ผมหมดแน่นอนครับ การันตีการหมดได้เลยโล่มา อีกทีเดียวเข้าฟรีเพื่อนไม่มานะเพื่อนไม่ฟรีนะเพื่อนนะ แจ็คพอตตกผมมั่งตกผมมั่ง <laughs> ภาวนาให้แจ็คพอตตกอย่างเดียวตอนนี้แบบ มันมีดีตรงเนี้ยแหละไอ้แจ็คพอตตก เอาไงดีอะเพื่อนเอาไงดีอะ เอายังไงกันดีใส่โทโบไปเพื่อนไป ลดมาหน่อยนึง เผื่อมันจะไหลเพื่อนเผื่อมันจะไหลเบสนี้เผื่อมันจะเข้าสิงโตให้เราฟันบ้าง ผมยังไม่เคยฟันเลยครับสิงโตในเกมนี้ครับ มันต้องมีบ้างแหละนี่ไง โลมา ขวานมา ขวานไม่ตกช่วงที่3นะเพื่อนนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห สิงโตมาโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยครับ โอเคจัดไปอีก50หมุนไปเพื่อน100หมุนไปเลยโมโหนะ ต้องเป็นองุ่น ต้องเป็นขวาน ต้องเป็น <laughs> ผมไปเชียร์ลายไม่ถูกแล้วมันตัดหย่อมหย่ำแล้วเกินเพื่อนๆนะ หยุมหยิมหยุมหยิมแล้วเกินนะ โอเคครับอย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเคเลยครับเพื่อนๆนะ โอเค ไม่ไหลเข้าฟรีให้เลยนะเพื่อนๆนะ คือคอมโบมันตัดหยุดตัดหยุดอย่างเดียวเลยมันไม่ตัดแบบ ต่อเนื่องรัวๆเพื่อนผมต้องการแบบนั้นองุ่นมาครับช่องที่3มีไหม มี free spin ไหมมี free spin ไหม ฟรีๆอ่ะมีไหม ไม่ใช่ไหลฟรีแบบนี้ไม่เอา โอ้โหอย่าหลอกกันดิ เอาเบส3 บาทเลยโมโหมันเคี้ยวเพื่อนๆล้างหน้าไพ่ไปก่อน อาหา อาหา อือหือถ้าไม่ลงนี่หมดไปนานแล้วเพื่อนๆ <laughs> อาหาโอเคมา จัดไป อู้หู ขวานครับช่องแรกครับ ขวานครับช่องแรกครับ ขวานนะครับ มันเสียดายตรงเนี้ยแหละเพราะว่าผมมีวายมารอแล้วไงตั้งเกี้ย โลมา โลมาเยอะๆโลมาเยอะๆโลมาเยอะๆฮะ ว้าว big win ไปทิ้งเพื่อนๆรอดตายไปแล้ว เราต้องค่อยๆปั้นอีกแล้วทีนี้นะ โลไหมช่อง3โลไหม โลจริงช่อง3ผมพูดมั่วไอ้ผาย ต้องการอะไรอะไรแบบนี้ต้องการอะไรต้องการแจ็คพอตดิครับ แจ็คพอตมาตกที่ผมหน่อย <laughs> องุ่น ด่ามาขวานแหละ ตัดแล้วตัดแล้วครับเพื่อนๆตัดแล้วครับ โอเค ตัดแบบนี้โอเคขออีกทีเดียวเข้าฟรีครับ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเคไม่เป็นไรเพื่อน ถือว่ายัง สู้ได้อยู่ ยังสู้ได้อยู่ ฮึบ ฮึบโบนัสฮึบ องุ่น เยอะๆขอองุ่นเยอะกว่านี้มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมที่บ้านเธอมีอีกไหมเธอฮะ แจกัน ติดขวานะเพื่อนๆนะเมื่อกี้นะ โอ้ย พอได้เว้ยเปลี่ยน60เว้ยเพื่อนเว้ยพอได้เว้ย พอได้เว้ย เออ มาหน่อย หน้านักรบมาหน่อยหน้านักรบมาหน่อยอย่าล็อกไส้ไปดีอย่าล็อกไส้ไปดี
Wow.
เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับโอเคเลยเพื่อนโอเคเลย โอเคเลยโอเคซะที่ไหนล่ะ มา โอเค auto ยาวๆนะเพื่อนๆนะ bet 60พอได้อยู่นะ auto ยาวๆนะ มงกุฎมาช่องแรก อือหือ อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ ขยับไหมเพื่อนขยับไหม ขยับมันจะล่อผมไหมขอเข้าฟรีหนึ่งทีก่อนไป สิงโตมาช่องแรกสวยเลยครับเพื่อน โอ้ยนิดเดียวนะเพื่อนนะ ไป3 ทีก็ยังดี 3 ทีก็ยังดีเพื่อนสิงโตมาเยอะ เฮ้ยสิงโตช่อง3ขอร้องขอร้อง โอ้ขอร้องก็ไม่ให้กันนะคิดดูดิ ทำตัวแบบเนี้ย โอ้ โอ้ขยับเลยอย่างงี้ผมขอร้องก็ไม่ให้ ไป กดมือนะเพื่อนนะ ปั๊บเขาให้ โลมาครับช่อง2ต้องเป็นทีเด็ดแล้วแหละ ต้องเป็นทีเด็ดแล้วแหละถ้าผมกดมืออะ เฮ้ย ต้องเป็นทีเด็ดแล้วแหละ เฮ้ยนักรบ สิงโต เวรกรรมเวรกรรม เฮ้ย ขอหน่อย เฮ้ยเอาหมด โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย โอเคเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Us Us Channel กันหน่อยนะครับเพื่อนๆทุกคน โอเคเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ นะจะได้มีแรงทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ แต่ที่สำคัญเลยผมก็ไม่แนะนำให้ทำตามใดทั้งสิ้นนะครับผม ล่ำลากันไปครับผมสวัสดีครับ